ลุงจะไปไหนฮะ
เอากูจะไปไหนเรื่องกูไอ้สัตว์
ฮะ
สองพันล้านปีผ่านไป
ฮะ
Killing spree.
โอ้แม่สาวน้อย
กลัวจังเลยครับ
แกจะทำอะไรเนี่ย
ได้เวลาฮีโร่
ไปคุยกับลากมะม่วง